สวัสดีครับพี่น้อง FC ช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องส่องเอเชียนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีข่าวข่าวหนึ่งนะครับขึ้นมาเป็นข่าวด่วนต้องขออนุญาตนำข่าวนี้มาประชาสัมพันธ์ให้กับ FC ได้ทราบก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณช่อง Today Variety นะครับโดยแอตตัมนะฮะ ผมอยากจะฝากพี่น้องทุกท่านที่เป็นแฟนคลับของผมนะครับช่วยกันไปกดติดตามให้กำลังใจกับช่อง Today Variety ตามหน้าปกหน้าเพจหน้าช่องที่ขึ้นนี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม <coughs> ช่องป๋านะก็เลื่อนผ่านไปผ่านมาถ้าเจอก็ฝากกดติดตามให้ด้วย นะครับ เอาละวันนี้เนี่ย <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ที่ต้องมาคุยกัน ก็เพราะว่าจริงๆแล้วผมจะไลฟ์สดแต่ว่าเห็นว่าเป็นเรื่องด่วนนะครับรับดูช่องแอปตั้มมา Today Variety อ่ะคือวันนี้ทหารเขมรเนี่ยนะครับหลังจากเราวางกำลังของเราเรียบร้อยแล้วนะครับตามแนวชายแดนนะครับ เสร็จทีนี้เนี่ยตอนนี้สดๆเลยเนี่ย มันมีทหารเขมร นะครับทหารเขมรเนี่ยยกพลขึ้นมาบนตรงปราสาทตาเมียนธม นะครับมานี้ตั้งแต่นายพลยันพลทหารนะครับมาประมาณ ถ้าตามข่าวนะครับจากแอตตัมพูดเนี่ยประมาณ 2-3 กองร้อยนะครับแต่ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ติดอาวุธขึ้นมานะครับคือปลดอาวุธแล้วเดินขึ้นมา นี่การกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับเขากำลังสังเกตและจับตาดูอยู่ว่าเขมรจะเล่นตลกอะไร แต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นการที่จะมาท้าทาย ว่ากูก็ไม่กลัวมึงเหมือนกันกูก็พร้อมที่จะมีเรื่องเหมือนกัน วันก่อนกูมาแค่10 กว่าคนนะวันถัดไปกูก็มาเริ่มมาแล้ว 30-40 คนแต่วันนี้กูมา3 กองร้อยเลยนะครับ มา3 กองร้อยแล้วหลังจากนั้นมาก็ให้ทหารไทยเนี่ยเก็บภาพไปรายงานผู้บังคับบัญชาเอาว่าเฮ้ยกูไม่กลัวนะ มึงจะเตรียมพร้อมไม่เตรียมพร้อมมึงจะรบไม่รบกูไม่กลัวเพราะทหารกูมันโง่ไงพอสั่งขึ้นมามันก็ขึ้นมาหมดแล้วมันไม่รู้เราขึ้นไปทำอะไรนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขมรเนี่ยก็แซงทำเป็นว่าเข้าไปสักการะ นะครับคนเขมรเนี่ยผมไม่เคยเชื่อใจนะผมเห็นว่ามันแซงเข้าไปสักการะจุดธูปเทียนบูชาคือมันไม่มีเหตุอะไรแล้วมันไม่ใช่วันสำคัญอะไรนะครับมันก็มาไหว้มาอะไรของมันมันต้องการเก็บภาพเก็บบรรยากาศว่าเนี่ย กูเอาคนกูขึ้นมาไหว้พระ แต่พวกมึงแม่งมาเตรียมพร้อมจะมายิงกูกูมาดิกูมาตัวเปล่า ใช่ไหมครับกูมาดิกูมาตัวเปล่ากูไม่มีอะไรมาเลยเนี่ยกูนายพลท่านผู้ใหญ่กูมาใครมันจะไปทำอะไรซีซัว <coughs> แล้วเชื่อผมไหมครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับมันจะไม่จบแค่ครั้งนี้ นะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้เป็นร้อยคนเป็นร้อยคนเป็นร้อยคนมันจะขึ้นมาวันเว้นวันอนาคตอาจจะขึ้นมาทุกวัน ตอนนี้มันกำลังเล่นสงครามจิตวิทยากับเราตั้งแต่เรากางสแลนปุ๊บมันเริ่มกวนตีนมาผมอยากจะบอกงี้ครับว่า ในเขตพื้นที่หรือดินแดนของไทยหรืออธิปไตยของไทยนะครับจะฝากกองทัพภาคที่2ไว้สักนิดหนึ่งเอาไว้ฉุกคิดว่า ต่อไปนี้บริเวณทางขึ้นเราเนี่ยควรจะมีอะไรรั้วรอบขอบชิดหรือไม่ เป็นรั้วรอบขอบชิดแล้วมีเหล็กแผงกั้นคือจะเดินขึ้นมาก็ต้องอะไรครับจะต้องเข้าแถวเดินขึ้นมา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 คือเราต้องแสดงให้รู้ว่านี่คืออธิปไตยของไทย ไม่ใช่ว่าใครแม่งนึกจะเดินขึ้นมาแม่งก็เดินใครจะขนหมูหมากาไก่ขึ้นมาแม่งก็ขนมาใครจะมาทำอะไรก็มาทำ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องมีข้อปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะต้องถือปฏิบัติตามนี้เราก็ทำหนังสือส่งแม่งไปว่าเฮ้ยต่อไปนี้การขึ้นมาเยี่ยมเยียนปราสาทตาเมียนธมหรือการขึ้นมาประกอบพิธีสักการะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์นี้เพื่อรักษานะครับเราต้องใช้ว่าเพื่อรักษาหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้วัตถุโบราณเนี่ยเกิดการเสื่อมค่าหรือชำรุดเสียหายเพราะเนื่องจากว่าเนี่ยมีคนเข้ามาดูเยอะนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันเป็นวัตถุโบราณมันเป็นเขาเรียกว่าโบราณสถานซึ่งหาไม่ได้อีกแล้วนี้เรามีความกังวลว่ามันจะเสื่อมนะครับก็ตั้งกติกาแม่งไปทำแม่งไปนะครับมึงเล่นกูเล่นสงครามจิตวิทยามากูก็ปักปันเสร็จกูก็เล่นกับมึงคืนจริงไหมครับดูที่ว่ามึงจะทำอะไร ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมมั่นใจเลยครับว่าวันนี้ นะครับกองกำลังของเวียดนามเนี่ยที่อยู่ขึ้นตรงกับนายพลเนี้ยวงเนี่ย มันขึ้นมาปั่นประสาทแล้วขึ้นมาสร้างสถานการณ์ต้องการให้ทหารไทยเนี่ยแม่งดิ้นแม่งดิ้นดิ้นดิ้นไปเรื่อยๆดิ้นไปเรื่อยๆแต่กูมาตัวเปล่าไงกูไม่มีอะไรกูมาไหว้พระ จริงไหมครับ ดังนั้นบริเวณนี้ฝากแม่ทัพนะครับเพิ่มจำนวนกำลังพลเนี่ยให้เต็มกำลังนะฮะไม่ใช่ว่ามีอยู่ประมาณ10กว่าคนวันหนึ่ง10กว่าคนดูแลไม่ทั่วถึงครับเราต้องมีอย่างน้อยๆนะฮะ2กองร้อย เรามีอย่างน้อยๆ2กองร้อยเลยนะครับมันขึ้นมาก็เจอกันเลยประกบแบบเรียกที่นี่ว่า เกือบจะตัวต่อตัวกันประกบเลยครับ จริงไหมฮะเพราะยังไงแล้วฝั่งเราก็ได้เปรียบอาวุธเราก็ซ่อนแม่งตามนู่นตามนี่ก็ซ่อนแม่งไปจริงป่ะมันอยู่ข้างล่างมันไม่เห็นว่าเราซ่อนตรงไหนไงเผื่อบางทีบางครั้งเราต้องหยิบฉวยหยิบใช้อะไรเงี้ยจริงไหมครับเผื่อมีการออกกำลังกายกันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ใช้ได้ ฉะนั้นผมฝากเอาไว้ครับว่าวันนี้เขมรเขาเดินเกมนี้เขาต้องการให้เราเปิด เขาเจตนาจะให้เราเปิดเพื่อยกระดับนะครับในพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ข้อพิพาทและเขาจะได้อะไรฮะอ้างสิทธิ์ของเขาตรงนี้ได้ แต่พูดตรงๆว่ามันอ้างยังไงมันก็อ้างไม่ขึ้นแต่เขาต้องการปั่นประสาทเท่านั้นเองคือเขมรมันไม่กลัวหรอกครับว่าลูกน้องมันจะตายลูกน้องมันไม่ตายจะตายกี่คนไม่สนครับตายอย่างเก่งมันก็บอกทหารไทยช่วยหิ้วโยนทิ้งไปข้างล่างหน่อยนึงเดี๋ยวกูไปกบฝังเองนะครับตายเหมือนหมูเหมือนหมาแล้วทหารเขมรก็ตายเหมือนหมูเหมือนหมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นยกเว้นว่าเป็นนายพลมายืนแหกปากหน้าด่าแล้วก็ได้เหรียญกล้าหาญไปแล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะฮะฉะนั้นกำลังพลของเรานี่ต้องเตรียมพร้อมแล้วก็ฝากไปถึงท่านแม่ทัพภาคที่2ด้วยว่าวันนี้ควรจะเสริมกำลังตรงนี้อย่างน้อย2กองร้อย อย่างน้อยๆนะครับอย่างมากก็มานี่แหละครับ เขาเรียกว่า3กองร้อยก็ได้เอาเพื่อความอุ่นใจ3กองร้อยอาวุธเก็บซ่อนตามจุดต่างๆที่เรารู้กันนะครับเผื่อมันมีสถานการณ์ที่ไม่ปกติขึ้นมาเพราะเราไม่รู้นะครับว่าเราไม่ได้ไปค้นตัวทหารของมันเนี่ยว่าทหารของมันพกมีดมาไหม มีปืนพกสั้นติดในกระเป๋ามาเปล่าอะไรมาหรือเปล่าเราไม่เห็นถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเนี่ยนะครับเราจะได้ฉกฉวยหยิบฉวยอาวุธมาเข้าต่อสู้ได้ เห็นไหมครับ ผมถึงบอกไงว่าวันนี้เนี่ย คุณภูมิธรรมเนี่ยคุณบอกสถานการณ์ปกติผมก็อยากจะบอกปกติบ้านพ่อมึงไง จริงไหมครับ นะฮะที่พี่น้องเห็นคลิปอยู่เนี่ยนะครับคลิปนี้ผมก็ขอมาจากทางช่อง Today Variety โดยแอดตั้มนะครับเป็นเจ้าของช่องก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ นะครับสำหรับท่านใดเห็นว่ามันมีประโยชน์ฝากแชร์ออกไป ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง Today Variety พากันไปกดให้กำลังใจแอดตั้มเขาด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเพราะเดี๋ยวตอนกลางคืนผมจะต้องมาไลฟ์สดอีก นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับท่านใดที่จะปรารถนาสนับสนุนรายการก็ สามารถที่จะสแกน QR code หรือเลขบัญชีรวมถึงกระทั่งปุ่มขอบคุณนะครับหรือปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ข้างล่างก็สามารถทำได้นะครับและเมื่อคลิปที่แล้วก็มี FC กด Super Thanks มาให้ก็กราบขอบพระคุณมากนะครับไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ